ถ้านายสนใจจะเขียนการ์ตูนทำไมนายถึงไม่ไปเรียนล่ะ
โอ้ก็จริงนะ คุณเฉินครับถ้าหากผมเรียนจบแล้วคุณจะรับผมเข้าทำงานไหม
ต้องดูว่านายเรียนเก่งหรือเปล่าแต่คงไม่มีปัญหาเพราะ department ส่วนใหญ่ก็ใช้คอมพิวเตอร์กันหมด
คุณจะจ้างเขาเหรอ นี่ตาเสียถ้าเกิดว่ามันจะเอาดีทางนี้นายเป็นพี่ก็ช่วยผลักดันมันด้วยนะ
อันนี้วันนี้เป็นวันขึ้นบ้านใหม่นะใครมีของขวัญก็เอามาเลย
ไม่มีเลยไม่มีเลย
มีไหม
นึกแล้วก็ดีแต่กินดีที่ฉันรอบคอบให้ซื่อเหนียงซื้อมาแล้วซื่อเหนียงของอยู่ไหนจ๊ะ
ที่สุดเลยสุดยอดจริงๆเมียจ๋า
ว้าวห่อซะสวยเชียว
รีบเปิดดูรีบเปิดดู
อะไร
อะไรเหรอ
เปิดดูสิ
ได้
ไหน
ดูสิ
ว้าวซื่อเหนียงทำไมเอากรอบเปล่ามาให้เขาล่ะ
อ๋อ ฉันรู้ว่าต้าเสียมีของรักอยู่ชิ้นหนึ่ง มักพกติดตัวไว้ตลอด ของชิ้นนั้น เป็นตัวแทนฐานะของตัวเขาเอง แสดงว่าเขาคิดถึงบ้านเกิด ฉันจึงซื้อกรอบรูปมาให้เขาใส่ของสิ่งนั้น
นายมีของรักด้วยเหรอ
มี ของรักของฉันก็คือ ผ้าเช็ดหน้าผืนนี้ไง
ฮะโหพี่เสียไม่เห็นมันจะพิเศษตรงไหนเลย
ไหนขอดูหน่อยสิ
นี่
ดูดิ
ว้าวลายปักมังกรละเอียดมากเลยคุณเอามาจากไหนคะ
<laughs> คุณว่าผมเหมือนลูกหลานมังกรตกยากมีผ้าเช็ดหน้าลายปักมังกรไม่ใช่เรื่องแปลกหรอก
แม้ซื่อเหนียงเก่งมากเลยต้าเสียรักชอบอะไรเธอก็รู้ทุกอย่าง
คือว่าคุณลืมแล้วเหรอตอนที่เรามาเราเป็นศัตรูกันฉันก็เลยต้องสืบเอาไว้เล่นงานเขา
นี่แสดงว่าเธอรู้เรื่องเขามากนี่ว่างๆก็แอบบอกฉันบ้างนะ
ซื่อเหนียนน่ะรู้เรื่องของผมมากเลยแต่ผมเชื่อว่าเธอจะเก็บมันเป็นความลับ
คุณอย่าลืมว่าฉันกับซื่อเหนียงเป็นเพื่อนกันเธอจะต้องบอกฉันจริงไหม
ฉันจะเอาผ้านี้ใส่กรอบแขวนข้างฝานะ
อันนี้เราเข้าไปดูข้างในกัน
จะไปช่วยเธอนะ
ไปช่วยกันไปช่วยกัน
คุณทำได้เหรอ
ฉันมีความสามารถหลายอย่างที่คุณยังไม่รู้ค่ะ
เอาละเรียบร้อย
ดูยังไงฉันก็ไม่รู้สึกว่ามันมีอะไรพิเศษนะ ถ้าเป็นฉันนะฉันจะแขวนรูปโปสเตอร์รูปโป๊เอาแบบที่แหลม
เป็นความคิดที่ดีมากเลย
นี่จะติดรูปใคร
ถ้าหากว่าเป็นลูกสาวเราคงไม่ใช่ปัญหาใช่ไหมจ้าที่รักจ๋า
ใครบอกนายว่าไม่มีปัญหานายจะบ้าเหรอ
เจ้าลูกโป๊ของหลานสาวฉันมาให้คนอื่นดูโตขึ้นจะไปประกวดมิสฮ่องกงได้ยังไงแกคิดดูสิ มีสมอง
เฟยวางใจเถอะยังไงฉันก็ชอบผ้าปักมังกรผืนนี้
นี่เรียบร้อยหรือยังเรียบร้อยแล้วก็ออกไปหาอะไรกินนะหิวแล้วนะเนี่ย
ใช่เราไปหาอะไรกินกัน
ดีไป
เจ็บ
ไปเร็ว
เดี๋ยวนวดให้
万丈精彩的人生，都因你伴着同行。樂在。